สวัสดีครับ อยู่กับช่อง nin solazing ครับผม ก็วันนี้ได้กลับบ้านนะครับ เนี่ยมาดูรถไถ จอดไว้เดือนกว่า สีซีด <laughs> ไปไปมาผมว่าจะเป็นสีขาวแล้วเนี่ย สีซีดนะครับ อยู่ในร่มตลอดนะครับเนี่ย เอาพาดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ เดี๋ยวจะออกมาล้างนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราดูคลิปหน้านะครับ ตอนผมใส่คอประกอบนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพตอนมาถึง ว่าสภาพเป็นยังไงตอนนี้ รถจอดนะครับ นี่ เราดูสนิมมีขึ้นไหมครับ <laughs> นี่ที่หนังมีนะหน่อยนึง ส่วนน่าจะสาดเข้าได้เนี่ยแดดน่าจะส่องถึงครับ ระบบเบรก เนี่ย รถจอดรถจอด ประมาณ ส่วนตัวรถก็ นี่ดู เห็นไหม เนี่ยหยากไย่ครับ โอ้โห ดู รถจอดจริงๆนะครับ เนี่ยยางอ่อน เอาผมปิดไว้อยู่นะ แล้วก็ไอดี มาเตะ หลวมแล้วต้องเปลี่ยนนะครับตัวเนี้ย ยางฝั่งนี้ซีด โอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ว่าจะเก็บสีโครงสีเครื่องก็ไม่มีเวลานะครับ กลับมาช่วงนี้ก็มาตากข้าวครับ ดูสภาพคร่าวๆครับ จอด รถจอด รถจอด เดี๋ยวจะประกอบแล้วเอามาล้างนะครับ เดี๋ยวประกอบแล้วเอามาล้าง แต่ว่าแดดแรงมาก สุดยอดนะ สุดยอดเลย หม้อน้ำแตกลายครับ ตอนพ่นใหม่ๆไม่เป็นไรนะครับ ตอนใช้ไปนานๆมันร้อน แล้วมันแตกลายงา สนิมเทอร์โบดูฮะจอด เดี๋ยวเราดู เผื่อจะได้ทำสีนั้นก็ อาจจะได้ขัดเงาครับ ตรงเนี้ย เนี่ยเครื่องก็ยังไม่เก็บเลยครับ ว่าจะทำสีนะครับ สีโครงด้วย ทาแต่กันสนิมตรงที่เป็นสนิมเท่านั้นนะ เนี่ยจนเนี่ยเริ่มมาอีกแล้ว เห็นไหมครับ ตรงแขน ข้างหน้าก็ยังโอเคนะครับรถจอดก็น้ำมันก็ไม่ค่อยเยิ้มเท่าไหร่ นิดๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็โอเคนะครับ ดูล้อฝั่งนี้ ต้องออกไปนวดยางซะหน่อย ยางนี่ช่าง ยางมันกินข้างนะครับ ลืมบอกช่างให้เขาเอาฝั่งที่ว่ามันไม่กินข้างครับ อยู่ข้างในออก ลืมบอกไป ครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวใช้ไปสักพักก็เดี๋ยวค่อยสลับ นี่ MRX สีซีดครับ สีข้างในยังสวยเลยนะ เข้มเหมือนเดิมเลยนะ สีเขียวอะ ถ้าเป็นสีสะท้อนแสงอะ มันซีดง่ายมากเลยครับ เนี่ย ดูครับ เนี่ยสีจริงไม่ประมาณนี้มันเข้มเลย อันนี้ซีดแล้ว เดี๋ยวก็รอดูครับ อาจจะได้ทำสีใหม่ ส่วนท้ายนี่ท้ายด่างๆลายๆฮะ ท้ายด่างๆ เครื่อง ก็ยังโอเคนะครับ ก็ถือว่าไม่โทรมมากนะครับ ใส่ถุงไว้ ก็โอเคครับ คลิปนี้ขอสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมประกอบแล้วล้างเดี๋ยวผมจะถ่ายดูให้ดูอีกทีหนึ่งตอนติดเครื่องติดอะไรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าชอบก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวประกอบร่างให้ดู คลิปหน้า โอ้โหดู เผาขยะ โอเคครับ สวัสดีครับ